ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาเรียนภาษาเยอรมันกันโจทย์ข้อนี้ง่ายมากๆนะคะ เป็นการให้เราเรียงประโยคโดยที่จะมี trennbare Verb มาให้ trennbare Verb คือ verb ที่แยกได้นะคะ ประโยคแรกเอาประธานขึ้นต้นตามด้วยกริยา จะได้ว่า Wir ziehen nach Hamburg um trennbare Verb คือคำว่า umziehen นะคะ เป็นกริยาแยกได้ um เลยไปอยู่ท้ายประโยค ข้อนี้จะแปลว่าพวกเราเนี่ยย้ายไปที่ฮัมบวร์ก มาที่ข้อ สอง นะคะ เราจะเอาคำว่า jetzt ที่แปลว่าตอนนี้ขึ้นต้น จะได้ว่า Jetzt räumen wir die Wohnung auf ต้องการจะย้ำนะคะว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลังทำความสะอาดห้องอยู่ หรือเอาคำว่า die Wohnung ขึ้นต้นประโยคก็ได้นะคะ จะได้ว่า Die Wohnung räumen wir jetzt auf ในกรณีที่ต้องการย้ำว่าทำความสะอาดห้องอยู่ มาที่ข้อ สาม ค่ะ จะได้ว่า Wir werfen viele Sachen weg พวกเราเนี่ยทิ้งของไปหลายอย่างเลย หรือจะเรียงแบบนี้ก็ได้ Viele Sachen werfen wir weg ในกรณีที่ต้องการย้ำว่าของหลายอย่างเลยนะที่เราทิ้งไป มาที่ข้อ สี่ นะคะ เป็นประโยคคำถามเอา W-Frage ขึ้นต้นประโยค แล้วตามด้วยกริยานะคะ จะได้ว่า Wer packt das Geschirr und die Gläser ein ข้อนี้เขียนผิดนิดนึงนะคะ จะต้องเป็นคำว่า packt เป็นเอกพจน์ค่ะ เพราะคำว่า wer ที่เป็น W-Frage จะใช้คู่กับเอกพจน์นะ มาที่ข้อ ห้า ค่ะ เอา nächste Woche ขึ้นต้นประโยค จะได้เป็น Nächste Woche am Montag ziehen wir aus แปลว่า วันจันทร์อาทิตย์หน้าเนี่ย พวกเราจะย้ายออก ถ้าจะเอา wir ขึ้นต้นประโยคก็จะได้ว่า Wir ziehen nächste Woche am Montag aus ได้ประโยคเหมือนกันค่ะ แค่จะเน้นคนละจุดเท่านั้นเอง ต่อไปนะคะข้อ หก เอา am Dienstag ขึ้นต้นประโยค ก็จะได้ว่า Am Dienstag ziehen wir in die neue Wohnung ein วันอังคารเราก็จะย้ายไปที่อพาร์ตเมนต์หลังใหม่ ใครสนใจเรียนภาษาเยอรมันก็แอดไลน์มาได้เลยนะคะ ไม่ต้องมีพื้นฐานมาก่อนก็เรียนได้นะ หนังสือสรุป grammar ก็มีขายนะคะ มีให้ทดลองเรียนฟรีด้วยนะ